แรกเป็นไงคะ เป็นไงบ้างลูกลมพัดหัว
โอ้ลมเย็นเลย
ปลิวเลย
เคยโผล่มาหน้าบ้านเอ้ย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 
จ้าจ้า ต้อง
นิ่งนิ่งนิ่ง
ไปเดินเล่นไปเดินเล่นไป
โอ้เดินเล่นไปไปวะ
เดินเล่นเลยไป
เที่ยวว่า
ทำไมอะลูก
ฮะ
ทำไมอะคะ
ฮะ
อย่าไปไกลอย่าไปโดนแดดนะ
หนุกไหม หนุกไหม หนุกไหม
Alyn ออกมาเดินนอกบ้านเป็นครั้งที่สอง ให้กงพาไปเดินนะลูกไป ให้กงโอเค
อุ้ยหมาเห่า
กงพาหนูไปเดิน
หมาเห่าเว้ย
Alyn รู้จักหรือเปล่า
ได้ไหมลูก อืม
มีอะไรบ้าง Alyn ดูมีต้นไม้ เขียวๆสวนส่วนตัวของอากง ปุ๊ กงพาหนูไปไหนเนี่ยเก๋มากว่ามีผีเสื้อด้วย Alyn
เอ๊ะต้นไม้เยอะแยะเลยเว้ย
หนูตื่นเต้นเหรอลูก
เอ๊ะโอ้โห
มีอะไรบ้าง
เอ๊ะ มีอะไรดู
งงงเหรอลูก
งง
หน้าหนูงง
มีใบไม้เห็นไหม นี่เห็นใบไม้ กลัวอะไรอ่ะ
Alyn ไม่มีเราลมเลยลูกสนุกไหมลมพัดผมปลิวเลย ลมพัดผม
แน่แน่ว้าวว้าวว้าวจะร้องไห้
อู้ทำไมลมพัดผมปลิวเลย
ชอบไหมลูกเออลมเย็นเย็นเออ
หนาวจังใช่ไหม
งงอ่ะ
ทำไมลมพัดหนูใช่ไหมคะ
โอ
ว้้าวว้า
ว้าลมอ่ะ
ว
อ่าชักแล้วชักแล้ว
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ลมพามาเที่ยวที่เอ้ย
<laughs> รับลมรับลมแม่ ไหนไหน ไหน
อืม